ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านข้าวเปิ๊บต้นตำรับนะครับข้าวเปิ๊บใหญ่เครื่องสุโขทัยหนึ่งเดียวในโลก ไม่มีสาขานะครับ นี่มียักษ์สองตัวอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในร้านกัน นี่มีใครมาบ้าง มีณเดชน์มา พิษณุนินกราด ครับเตาที่ทำต้อง นึ่งแป้งก่อนนะครับ นี่น้ำซุป